กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ ล้างมือด้วยสบู่ป้องกันเชื้อโรค อุปกรณ์มีดังนี้ 1. จาน 2. น้ำเปล่า 3. น้ำมันพืช 4. สบู่ 5. พริกไทยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ และคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่พริกไทยลงไปค่ะ สมมุติว่าพริกไทยคือเชื้อโรคนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วจุ่มลงไปค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เชื้อโรคจะมาเกาะที่นิ้วของเรา เด็กๆไปล้างมือด้วยสบู่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันอีกครั้งค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เมื่อเราล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เชื้อโรคก็จะค่อยๆกระจายหนีเราไปค่ะ จากการทดลองทำให้เรารู้ว่าการล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่สำคัญมาก เด็กๆต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งทั้งก่อนและหลังทำกิจกรรมต่างๆ และอย่าลืมดูแลสุขอนามัยรักษาความสะอาดของร่างกายส่วนอื่นๆด้วยนะคะ